เท่าผลของการใช้มันถึงได้เกิดประโยชน์นะคะ
อืม แล้วมือทำ ต่อขวดทุกขวดเลย
ใช่ ใช้มือทำค่ะ
ไม่ใช้
ยังไม่ได้เป็นเครื่องจักรเพราะฉะนั้นมันจะช้านิดนึงมันจะแล้วเวลาช่วงเวลาการส่งบางครั้งก็จะแบบเลทออกไปติดนู่นติดนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พยายามจะให้ทุกที่มีของครบ
รูปแบบโรงงาน อืม ครับ อืม ครับ แปลว่าขายดีมากในจอยคอย
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะกลับมาผู้ใช้จริงท่านที่3ครับชื่อคุณพี่อะไรครับ
ค่ะ ชื่อณชญาดาค่ะ ชื่อเล่นคุณแอนค่ะ
คุณแอนนะครับพี่แอนดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องเส้นผมก่อนหน้านี้เป็นไงพี่แอนเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงหน่อยครับ
ค่ะ ก็คือ ก็ย่างเข้าหลักสี่แล้วนะคะก็มีไฮไลท์นิดนึงนะคะ
โอ้ครับ
เพราะว่า
อ๋อก็เลยมีสีขาวบ้าง
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านั้นคือไม่ได้รู้จักกับน้องเขาส่วนตัวนะคะเผอิญว่าตัวเองประจำอยู่ที่สาขาลำปางพอมีสินค้าอะไรมาใหม่มา
ครับ
ก็จะทดลองก่อนอันดับแรก
อืม
ก็กำลังจะพยายามหาว่าเอ๊ะจะมีอะไรบ้างนะช่วยตัวเองเป็นคนชอบย้อมผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็เลยว่าพี่เขาก็บอกหลายคนว่าย้อมผมมันมากๆอ่ะไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็หาอะไรนะที่เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยพอดีสินค้ามันมาใหม่แล้วก็ได้ไปอ่านดูอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อืม ครับ
ลองดูซิว่าสินค้านี้จะดีจริงไหมแล้วก็ได้อ่านสรรพคุณว่าอ๋อมันมี
อืม ครับ
สมุนไพรมะกรูด
อ่า
น้ำมันมะพร้าวแก่นขนุนอะไรเงี้ยค่ะเป็นสีธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ใช้ตัว
ครับ อืม ครับ
ปิดผมขาวก่อนอันดับแรก
อืม ครับ
ใช้แล้วก็รู้สึกดีนะคะประทับใจก็ใช้มาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วพอ
อืม ครับ อืม
เราก็เห็นอีกตัวหนึ่งมันมาคู่กันก็คือตัว
ครับ แฮร์โทนิก
แฮร์โทนิกใช่ค่ะ
ครับ
ตัวนั้นยังไม่ได้สูตรเข้มข้นนะสูตรธรรมดาค่ะ
อืมเอาใช้สูตรธรรมดาก่อน
ค่ะใช้ก็ใช้ควบคู่กัน
ครับ อืม
ก็ผมก็เริ่มหนาขึ้นเพราะตัวเองเป็นผมเส้นเล็กเป็นเส้นใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ผมก็ออกใหม่มาเป็นตอเป็นตออย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่าใช้ดีจังเลยก็ตัวเองใช้ดีก็จะบอกลูกค้าหรือบอกทีมงานใช้อย่างเงี้ยค่ะไปที่ไหนหมดที่นั่นนะคะจนเขาถามว่าเป็นซัพพลายเออร์เองหรือเปล่าบอกไม่ใช่ค่ะว่าสินค้าของเรา
ครับ ครับ อืม อ๋อ ครับ อืม
ใช้ดีจริงๆก็เลยบอกต่อเลยค่ะก็เลยมารู้จักกับน้องเขาทีหลังเอ้าเพิ่งรู้จักว่านี่แหละคนที่นำสินค้าให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อคือตอนแรก ใช้เองเห็นสินค้าในร้านธุรกิจครอบครัวจอยคอยก็สนใจก็เลยเอามาทดลองใช้และเพิ่งมาเจอเจ้าของจริง
ใช่ค่ะ ใช่เพิ่งมาเจอกับน้องเขาที่กรุงเทพนี่แหละค่ะไม่รู้จักกันส่วนตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปที่ไหนไม่ว่าจะเป็นสาขาหนองคายสาขาอุบลเราก็จะบอกทีมงานว่า
ๆอืม ครับ คนว่าพี่แอนเป็นเจ้าของเอง
ใช่คือแบบจริงเราเป็นเจ้าของ JC ไงนะสินค้าอะไรใหม่ๆเราก็เป็นเจ้าของเราก็ได้ใช้เองอันไหนใช้ก็บอกว่าใช้อันไหนไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ใช้แต่ถามว่าสินค้าจอยคอยทุกตัวดีหมดค่ะไปที่ไหนเชียวหมดที่นั่นค่ะแต่ยอมรับว่าสินค้าของน้องเขาน่ะดีตรงที่ว่าเขาเป็น
<laughs> ครับผม ใช่ อืม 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 ครับผม
handmade นะคะจะมีเขาเรียกอะไรตัวสินค้าจะมี
อืม
กาก
กากใช่ค่ะมากากของผลิตภัณฑ์อยู่
<laughs> ยังเห็นกากอยู่
ครับ
อะไรเงี้ยบางทีเสียดายหมดไหมเราก็ต้องเอาแบบน้ำมัน
เอากากมาหมักอืม
มะพร้าวไปใส่
อ๋อ
<laughs> แบบยืดไงรอสินค้านานอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทั้ง3ท่านทั้งพี่แอนพี่ณและก็พี่ทิพย์นะครับถามไปที่คุณไก่กังวลครับทั้ง3ท่านเกิดอะไรขึ้นทำไมมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีทั้งเรื่องของสีผม
ใช่ ใช่
ผมดกดำขึ้นหรือปัญหาผมร่วงก็หยุด ร่วงเกิดอะไรขึ้นครับผม
ก็ประการแรกก็คือผลจากการวัตถุดิบที่เราใช้ในนี้การที่สองความมีวินัยในการใช้
อืม ครับ
สินค้าพวกนี้เปรียบได้เหมือนการทานยาหยงเหิงนะ
อืมครับ
เห็นไหมทานยาเนี่ยจะต้องมีเลยว่าวันหนึ่งกี่ครั้งกี่ครั้งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหมือนกันหนึ่งใช้เป็นเซตอย่างที่เราแนะนำอย่าเพิ่ง
อืม อืม ครับ
ห่วงเงิน
อย่าเพิ่งแยกเซตเช่น
ใช
ครีมนวดอ่ย่างอื่นแต่ใช้ยาสระผมแบบนี้อะไรแบบนี้
คือเราอะทำไมเราถึงแนะนำเป็นเซตเพราะว่าของเราแต่ละตัวมันเกื้อกูลกันเนี่ยค่ะ
ครับ
ใช้เป็นเซตใช้ให้ถูกเวลาถูกที่เราแนะนำเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นผลทำให้เกิดผลแบบนี้
ครับ อืม
ผลที่ดีขึ้น
ครับผมนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอยากให้ทั้ง3ท่านนะครับเริ่มต้นที่พี่แอนก่อนฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยผมเชื่อว่าวันนี้สมาชิกจอยคอยรับชมผ่าน
ใช่ค่ะ
Facebook Live เวอร์ขีดกลางจอยคอยเยอะกันที่หนึ่งสำหรับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าหยดทิพย์ครับเรียนเชิญพี่แอนฝากท่านผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะก็ขอฝากไว้นะคะว่าผลิตภัณฑ์ของจอยแอนคอยทุกตัวนะคะดีทุกตัวเลยนะคะแต่เราเลือกใช้เอานะคะแต่ตัวสินค้าที่ดิฉันใช้และประทับใจเนี่ยถ้าเราต้องใช้เองนะคะเราถึงจะรู้ว่าสินค้านั้นดีหรือไม่ดียังไงเราสามารถบอกต่อด้วยความจากใจเราจริงๆว่าสินค้าใช้ดีจริงนะคะอยากให้ทุกคนนะคะได้ลดละเลิกเคมีแล้วหันมาใช้แบบธรรมชาติบำบัดดีกว่าค่ะ
อืม ครับ อืม นะครับมาที่พี่ณครับผม
อันนี้ก็เหมือนน้องแอนพูดเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ส่วนตัวคือนะครับโกกผมคือย้อมสีนั่นแหละ
อืม ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาเห็นเนี้ยที่เป็นเคมีแล้วบวกกับที่เราเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันเหนียวเหนอะหนะนะครับ
อืม ครับ
เรารู้สึกว่าอ่ะมันเป็นทางที่เราต้องหาอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
แล้วบวกกับในเรื่องของเราเนี่ยในเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ย เชื่อว่าทุกอย่างดีหมดอยู่แล้ว ยิ่งบริษัทมีสินค้าดีๆเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ต้องเชื่อเพราะว่าสินค้าของใน
ครับ
JC ดีทุกผลิตภัณฑ์อยู่แล้วนะครับ ต้องใช้นะครับ เพราะว่าการพูดจากผมเนี่ยมันไม่เหมือนกับการที่เราได้ใช้จริงนะครับเราจะได้พูดจากความรู้สึก
อืม
อันนี้จากความรู้สึกที่เราใช้ทุกผลิตภัณฑ์ในของ JC ครับผม
นะครับมาที่พี่ทิพย์ครับ
ค่ะ
พี่ทิพย์มีไมค์อยู่
คือว่าดิฉันก็เหมือนกันนะคะดิฉันก็แบบว่าชอบใช้ผลิตภัณฑ์แบบไทยๆค่ะเป็นสมุนไพรของเราคือว่ามันไม่มีสารเคมีค่ะนะ
<laughs> ครับ ครับ
สมุนไพรของเราทุกตัวค่ะคือว่าเราใช้ตัวอื่นเราก็ไม่แน่ใจว่ามันมีเคมีไหมอะไรเราก็ไม่ทราบเพราะดิฉันเคยใช้มามากมายแล้วค่ะแล้วมันแบบผมมันร่วงอะค่ะทีนี้พอมาได้ใช้ตัวนี้
ครับ อืม อืม ครับ
คือว่าของเรามันไม่ร่วงอะค่ะ
อืม
ค่ะก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะให้คนไทยเราได้มาใช้สมุนไพร
ครับ อืม
เราเองดีกว่านะคะ
นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
นี่คือเสียงจากผู้ใช้จริงทั้ง3ท่านนะครับเดี๋ยวตอนนี้ครับมีเวลาอีกประมาณ5นาทีเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านไหนที่ชมรายการอยู่ขออนุญาตย้ำคำถามอีกหนึ่งรอบนะครับ